โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มเจ้า Genos SSR กันนะครับ วันนี้เราก็มีอยู่ 180 ใบนะฮะ180 ใบนะฮะ นี่ฮะตรงมุมขวาบนเลย ผมมีอยู่ 180 ใบนะฮะ ก็คือเราจะมาสุ่มเอาการันตีด้วยนั่นเอง แล้วเราจะมาลุ้นกันว่า Genos ของเราเนี่ย จะได้ S กี่ตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปในคลิปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็สุ่มได้180ใบนะครับ ก็คือได้มา2ตัวนั้นได้มาเป็นทะเลลึกนะฮะ ทะเลลึกกับเจ้าจักรพรรดิเด็ก ตอนนี้เราก็จะรับ Genos SSR กันนะฮะ รับเข้าบัญชีนะฮะ โอเค ของก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ180ใบก็จะได้ชิ้นส่วน Genos 5อันนะ แล้วก็ Genos ตัวหนึ่งนะฮะ โอเค ก็สำหรับ180ใบครั้งนี้ก็คือดวงก็โอเคนะฮะนี่ ฉันในวันนี้เทียบกับเมื่อวานไม่ได้นะฮะ นี่ระเบิดปืนจักรก้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดู skill ของมันนะใน ประลอง real time โอเคครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
俺様の足のこれって溶けてなくなるがいい。ジャスティスクラッシュ。